ไปให้อีหยังมากที่เป็นแบบนี้
บ่บ่บ่ไม่ได้เอ็นหยัง
หยุดตั้งพี่ตั้งน้องเลยขับมาคุยให้รู้เรื่อง
แล้วพ่อจะพูดอะไรนักหนาเนี่ยรู้ไหมว่าลูกโตแล้วพ่อไม่เคยเข้าใจวัยรุ่นบ้างเลยอ่ะ
โอ้ยลูกผมไม่เคยเป็นแบบนี้นะโอ้ย
แล้วทำไมพ่อถึงพูดแบบนี้ล่ะ
เอาลูกเมื่อนี้ไปโรงเรียนเมื่อแรกตั้งใจเรียนเด้ออีหล่ะ
จ้าพ่อลูกพ่อเก่งอยู่แล้วนิสัยคือพ่อนำ
บอกจบหรือยังสิบเอ็ดโมงเบิ่ง เราจะไปโรงเรียนบ่ทันไปลูก
มาหาจมเด้อเจ้าของตื่นสวยเอง
เอ้ย ไปไป เอาสักสิ่งบ่เอ่ย
หมูเข้าพอดี
โชคดีเด้อ
ค่ะพ่อ
Hey students, be careful. ช่วยน้องสิน้องมันจะเจ็บ Oh my God. และ where are your school bags? กระเป๋านักเรียนอยู่ไหน
เอาไว้ในห้องเรียนค่ะ
เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ teacher
อ๋อโอเค You can go. See you. Don't forget to wash your hands, okay?
โอเคโอเค ไปเข้าเรียน
เย้เด็กดีเฉย
อยู่แล้วอ่ะนะ ใครคะเนี่ย
พี่สาวเธอไงคะ
อ้าวเหรอ
ไม่มีเรียนเหรอคะทำไมมานั่งเจ้าคุณอยู่นี่
ไม่ได้เรียนค่ะแล้วคุณพี่ไม่เรียนเหรอเจ้าคะ
ถ้าได้เรียนจะมานั่งตรงนี้ไหมคะ
อ๋อโอเคไม่ถามเลยก็ได้วะ สีเรียน
โอ้ยเจ็บไปทางหัวใจ
แฟนแกเป็นอะไรเนี่ย
ทำไม ยังทน
มายังกะไม่ได้บัน
ผู้บ่าวทีม
ไผ่อีก
ปาดไม่ใช่อันนี้สั้นเข้าไปให้ปานนั่นเด้อค่ะ
งามป่านนี้บ่มีหลานบ่แม่นางสาวภูมินะคะ
บอกปานอยากบริโภคอย่างไรฉันจัดให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
เนื้อย่างเนื้อย่าง
อุ้ยมาถึงใจฉันแท้กินร้านนั่นเลยแมนบอ
ได้เลย
มือใดคะน้องรัก
ก็จัดไปตอนเย็นเลยสิคะ
ก็จัดไปเลย
ก็จัดไปเลยสิ
ไปเลย
สิคะ
คะ
สิคะ มาหอดแล้วค่ะดงหมูกระทะ
ร้านเนื้อย่างก็ว่าเนี่ยจ้า
แต่คือกันนั่นหลับไปไปไปฉันหิว ผู้เพชรก็ถือคักแท้
อุ้ยต้องจัดแล้วปะน้อง
มึง
จัดเลยจ้า
ก็จัดไปเลยสิคะไปค่ะ
แลนจ้า ถ่าคอยแน่ถ่าคอยแน่ถ่าคอยแน่นางสาวภูมิรายงานตัวค่ะ เอาเต็มเพชรอย่างไม่ใหญ่ อุ้ยวายสเต็กหมูกะเพราเก้ากาบเลยค่ะ
สเต็กค่ะ
ขอโทษขอโทษเนาะอุ้ยไปเถอะเขาหิวเข่าไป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 
ไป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 หานางโต๊ะหานางโต๊ะ
เดินนางค่ะคุณแม่
เอาลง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 ค่อยๆนะเอื่อยเอื่อยป๋าป๋าป๋า
เอามาหน่อยเอามาลง
บอกเอาลงเอามาลงเอามาลงน้องจะเอาพักลงเด้อ
เอลงไปเลยจ้า ลงไปเลย
โอ้ยมันคือพักไปเลยวะ โอ้ยควันควันควัน
ควันกระโหมกเลยเป็นจะแซ่บแท้
เอาหลายอยู่บอกพักค่ะ
เอาเอาหลายๆเลย
เอาหลายแมันบอก
เออมึงเมื่อไหร่มึงจะมีแฟนวะ
ไม่เอา
อีกหน่อยอ่ะยังพอคุณที่ถูกใจบันไดวะ
เฮ้ยสาวตัวนั้น
อ๋อสาวตัวนั้นนะ ขยันตับ
ขอโทษค่ะแม่
ปลาฉันเฮียไปใส่ น่ารักดีจีบเลย
บ้าบอกไปกา
เรามีอะไรจะว่า
ขอเฟซให้
เดี๋ยวกูจะพาไป ให้กูไปกับมันก็ได้
ดี
อยากกินปลา ปะ
อุ้ย ชิ้นไหนสุดแล้วบ้างอ่ะ
สาวครับขอเฟซนะอ๋อได้ค่ะ
เฮ้ยบอแมนครับ ขอคนนั้นครับ
ไม่ได้ขอเธอ
ครับ
พวกแกก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
สวย
บ๊ายบายเรากลับที่กันนะบ๊ายบายจ้า
เอ้า กิน เอาปลาหมึกมา
เอาเอาเอาลงเลย อุ้ย
ปลาฉันเฮียไปใส่
ฉันขอโทษค่ะแม่
ปลาฉันเฮียไปใส่
อะไรกันอีก กินดิ
นี่ มึงแบบ
เรามีอะไรจะอ้อนอ้อนวอนหน่อย ไปเอาให้หน่อยนะ
ปลาหมึกกับมี่ปลาคือกัน
อยากกินปลาเฉยๆไม่อยากกินปลาหมึก เร็ว
คนละปลา
ไส้กุยไปกันได้วะ
เอ้ยน่ารักที่สุด
อุ้ยเพื่อนคนนี้สวยมากเลย
สวยมาก สู่เด้อสู่เด้อ
ดูมีเมตตา
ปลานะเพื่อนนะปลา เจไปเอาหมูให้กูหน่อยสิ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปเอาให้
โอเค เดี๋ยวกูรอนะ
อยากได้หลายๆอยากได้หมูอยากได้ปลาอยากอื้อ เอาปลาหมึกให้มันดีกว่า จะให้กูดิ
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
เมื่อไหร่แฟนมึงจะมาวะ
ออกมาแล้วแหละอีกไม่นานก็คงถึง
เพื่อนกูจะมีแฟนแล้วเว้ย
นั่นไงมาแล้ว เอาไม่ใช่เอมี่มานั่งนี่
ลูกมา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 หาแม่สิลูก
อุ้ยมีกาวไหมแม่อยากมาติดเลยอ่ะ
เลิศนะ อิจฉาคนมีแฟนจังเลย
ไปกันเถอะแม่ เกลียดเขาอ่ะเขามีแฟนกันแล้ว
ขอก็แล้วกัน
ไปแม่
กันเลยเหรอ
กันเหรอ
ไม่
ไม่อ่ะฉันกลัว
ว่าเป็นกบค
บ๊ายบาย
บายบายบาย
เอาเธอชนขวด
อืมมันสายหมดแล้วนะ อิงเอมี่ไปไหนทำไมยังบอกกลับบ้านอ่ะ
เดี๋ยวมันก็กลับเองแหละพ่อมันโตแล้ว
อืมแต่มันไม่ควรที่จะกลับเมื่อค่ำขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยวมันก็กลับเองโอ้โห
มีลูกขนาดนี้ เอมี่ไปเฮ็ดอีหยังมากอีหยังเซ่แบบนี้เนี่ย
บอบอบอได้ยัง
โอ้ อิงอิงมาดูน้อง มาดูน้อง บอกมาดูไปให้อีหยังมากที่เป็นแบบนี้
บอบอบอไม่ได้เอ็นยัง
หยุดตั้งพี่ตั้งน้องเลยขับมาคุยให้รู้เรื่อง
แล้วพ่อจะพูดอะไรนักหนาเนี่ยรู้ไหมว่าลูกโตแล้วพ่อไม่เคยเข้าใจวัยรุ่นบ้างเลยอ่ะ
โอ้ยลูกผมไม่เคยเป็นแบบนี้นะโอ้ย
ทำไมพ่อถึงพูดแบบนี้ล่ะ
ไปเถอะพี่พูดไม่รู้เรื่องแล้วพ่ออะไรก็ไม่รู้
เป็นน้องพ่อน้องเออเข้าไป
อี พี ที่หนึ่งก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆด้วยนะ
ก็อย่าลืมนะคะติดตาม อี พี ที่สองของพวกเราด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
สวัสดี ค่ะ บ๊ายบาย